สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาวาดอะไรกันดีนะคะ ครูปูได้ร่างภาพภาพแฟชั่นนะคะ นางแบบ ถือกระเป๋านะคะ สองคนนะคะ เราจะมาวาดกันอีกสไตล์หนึ่งครูปูร่างภาพไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคน ได้รับชมกันนะคะ ร่างภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาระบายสีนะคะ ในคลิปนี้นะคะครูจะมาระบายสีน้ำให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เราก็จะลง สีนะคะใบหน้านะคะ ของนางแบบเลยด้วยสี เนื้อนะคะ เราลงสีเนื้อก่อนเลยนะคะ ช่วงคอช่วงแขนนะคะ ลากลงมาเลยนะคะ เป็นสีเนื้อนะคะ อันนี้ก็ครูปูร่างภาพไว้ หลายคลิปแล้วเหมือนกันนะคะ แนะนำวิธีการร่างภาพ แต่อันนี้ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อจะได้ ใช้เวลาไม่นานนักนะคะสำหรับการรับชมรับฟังกันนะคะ ครูก็ร่างไว้ เสร็จเรียบร้อยให้ทุกคน ได้ดูภาพรวมกันนะคะ ครูลง ช่วงขานะคะ ช่วงขา ลงสีเนื้อช่วงขาเลยนะคะ ช่วงมือ นะคะลง สีเนื้อครูผสมสีน้ำตาลแดงลงไปหน่อยนะคะ เอาละค่ะเราก็ได้ใบหน้านะคะ ของนางแบบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาลงช่วงผมกัน ช่วงผมเราจะใช้สี เหลืองนะคะ สีเหลืองผสม เป็นผม ลงไปก่อนเลยนะคะ ช่วงผมนะคะเราก็จะระบาย สีเหลืองทองนะคะเป็นผมบลอนด์ทองนะคะ ใช้พู่กันปลายแหลมนะคะ จะได้ ลากได้ง่ายขึ้นนะคะ ระบายไปเลยนะคะ เป็นภาพแฟชั่นอีกสไตล์นะ ที่ครูปู อยากจะมาแนะนำนะคะ ให้ทุกคนลองฝึกวาดกันนะคะร่างภาพไปเลยนะคะ การที่เราจะร่างภาพหุ่นแฟชั่นได้ ออกมาสวยงามนะคะ เราก็จะต้องฝึก กะระยะสัดส่วนนะคะ ให้ได้แม่นยำก่อนนะคะ เราถึงจะ วาดภาพ นางแบบนะคะ หุ่นแฟชั่นออกมาได้สวยงามนะคะ นี้ครูก็ลงสีบลอนด์นะคะ บลอนด์ทองนะคะ แฟชั่นนะคะ กระเป๋า เอ่อ ลงสี บลอนด์ทองให้ทั่วนะคะ จากนั้นเราก็มาลงสีดำกันค่ะ เรามาระบายสีดำเป็นช่วงหมวกกันนะคะ ช่วงหมวกช่วงแว่นตานะคะ แล้วก็ถุงเท้านะคะ เราก็ลงช่วงหมวกนะคะ ระบายช่วงหมวกนะคะ เราก็ลงช่วงหมวกไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตัดเส้นนะคะ แว่นตานะคะ ครูจะตัดเส้นกรอบแว่นตานะคะ จากนั้นเราก็ค่อยตัดเส้นช่วงผมด้านในนะคะ ช่วงคอด้านใน เป็นแนวแฟชั่นอีกสไตล์หนึ่งนะคะ ให้ทุกคนลองฝึกวาดกันดูนะคะ ทำได้ไหมคะ ฝึกร่างภาพก่อนนะคะ จากนิตยสารนะคะ แล้วเราก็มาระบายสีนะคะ ครูก็จะลงช่วงกระโปรงนะคะ ลากระบายช่วงกระโปรงนะคะ นำมาวาดให้ทุกคนระบายสีให้ทุกคนดูนะคะ เพื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดภาพดีไซน์แบบสไตล์ต่างๆนะคะ ครูก็จะสรรหามานะคะ มาแบ่งปันนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นสไตล์กันแต่ละแบบนะคะ ทุกคนจะได้ลองฝึกดูนะคะ อันนี้เราก็ร่างภาพแบบใช้ลายเส้นเลยนะคะ ร่างภาพลายเส้น ตามที่เราเห็นเลยนะคะ แต่เราจะต้องอย่างที่ครูปูบอกไปนะคะ เราจะต้องฝึก เราจะต้องฝึกกะสัดส่วนให้แม่นยำก่อนนะคะ เราถึงจะร่างภาพแบบนี้ได้นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องอาศัยการฝึกฝนนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ครูปูได้สอนวิธีการแบ่งสัดส่วนหุ่นไว้หลายคลิปเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ action หุ่นด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะลองเข้าไปดูนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจนะคะ วิธีการแบ่งสัดส่วนหุ่นนะคะ เราก็จะได้กะระยะแล้วก็ร่างภาพได้ง่ายขึ้นนะคะ นี้ก็จะลงช่วงถุงเท้านะคะ ถุงเท้า ครูปูก็วาดจากหนังสือแฟชั่นนะคะ แฟชั่น หนังสือแฟชั่น หนังสือคือแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปนะคะ ดังนั้นเราก็ฝึกจากหนังสือแฟชั่นนะคะ หรือว่าตอนนี้ก็มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็เปิดดูได้เลยนะคะ ค้นหารูปที่เราต้องการได้เลยนะคะ นี่ครูปูมาระบายภาพสีน้ำนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ ระบายรองเท้านะคะ ใช้พู่กันปลายแหลมนะคะ จะได้ระบายง่าย ตรงนี้ก็เป็นส้นสีดำนะคะ การที่เราเลือกรูปมาเราอาจจะออกแบบใหม่ก็ได้นะคะ แต่ใช้โครงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ศึกษาวิธีการวาดรูปที่ถูกต้องจากแบบจริงนะคะ เราก็อาจจะใช้แบบนะคะ แต่เราอาจจะ ครีเอท นะคะ สร้างสรรค์ใหม่ ลายผ้า หรือว่าสีผ้า สีเสื้อ อะไรก็ได้นะคะ นี่ครูปูก็ไกด์ไลน์ให้นะคะ เผื่อทุกคนจะได้มีจินตนาการนะคะ ในการที่ <coughs> เราจะสร้างสรรค์ผลงานใน ในสไตล์แบบของเรานะคะ ครูก็มาร่างภาพให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ระบายสีนะคะ ต่อไปเรามาระบายสีปากกันนะคะ ปากสีแดงนะคะ ลงปากสีแดงนะคะ เพื่อให้ดูเข้มนะคะ ผสมปากสีแดงนะคะ แล้วก็ใช้พู่กันนะคะ ปลายแหลมนะคะ วาดปากขึ้นมาเลยนะคะ อาจจะเป็นสไตล์ตาข้างเดียวก็ได้นะคะ เพื่อลดทอนความแบบใบหน้าเล็กๆของเธอนะคะ เราจะวาดยากนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ตาทั้งสองข้าง เราอาจจะลากแค่ข้างเดียวก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยลงแสงเงานะคะ แสงเงาด้านใน ค่อยใส่รายละเอียดนะคะ ระบายสีเสื้อนะคะ <coughs> ขอไปค่ะ ระบายสีเสื้อนะคะ เราก็เดี๋ยวครูปูลงช่วงที่เป็นเงานะคะ ให้ให้ชัดขึ้นมานะคะ ตรงเงานะคะ เราก็จะตัดเส้นช่วงขาส่วนเสื้อนะคะ เป็นสีเทานะคะ เราก็จะระบายสีเทาเสื้อของผู้หญิงคนนี้นะคะ นางแบบคนนี้นะคะ เราก็จะระบายสีเทานะคะ เป็นเสื้อสีเทานะคะ ลงระบายช่วงกระโปรงนะคะ ให้เข้มขึ้นหน่อยนะคะ สีจะจางลงแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาระบายช่วงกระเป๋ากันนะคะ เอ่อ เสื้อ เสื้อฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวครูปูลงช่วงเงานะคะ ลงช่วงเงาด้วยสีดำ นี่นะคะเราก็ระบายสี ตัดเส้นนะคะ ตัดเส้นขึ้นมา แสงเงานะคะ ใช้สีดำช่วยนะคะ เราก็ระบายช่วงเสื้อนะคะ ช่วงเงา ใต้เสื้อนะคะ เอ่อ เสื้อเป็นสีเหลือง สีเหลืองผสมเขียวนะคะ นิดนึง จะใช้สีนี้นะคะ เสื้อจะออกสีกากี เขียว กูก็จะผสมลงไปนะคะ เรามาระบายเสื้อกันนะคะ ผสมสีเหลืองกับเขียวนะคะ กูใช้สีเหลืองนี้นะคะ ของ เอส ที นะคะ ใช้ฝึกวาดตั้งแต่แรกเลยนะคะ เริ่มวาดสีน้ำก็ซื้อสีธรรมดาราคาย่อมเยามาฝึกก่อนนะคะ พอเราวาดดีขึ้น พัฒนาฝีมือขึ้นนะคะ เราก็ค่อยใช้สีแบบเกรดอาร์ติสนะคะ ก็คือสีคุณภาพดีนะคะ แบบมีความโปร่งใสนะคะ สีน้ำคุณภาพดีก็จะมีความโปร่งใสนะคะ อันนี้เราก็ใช้สีธรรมดาไปก่อนนะคะ เสื้อกับกระเป๋านะคะ สีเดียวกันเลย เสื้อกับกระเป๋าสีเดียวกัน เราก็จะลงกระเป๋านะคะ ครูจะใช้พู่กันเบอร์ใหญ่เลย จะได้ง่ายต่อการระบายนะคะ เสื้อกับกระเป๋าสีเดียวกันนะคะ สายก็สีเดียวกันนะคะ ลงไปเลยลงแสงเงาอีกหน่อยนะคะ ช่วงตัวเสื้อนะคะ เราจะลงเพิ่ม เอ่อ ความเข้มของสีขึ้นมานะคะ เพื่อจะได้ลงแสงเงานะคะ เราก็ระบายช่วงกระเป๋าเลยนะคะ เป็นแฟชั่น Illustration นะคะ ให้ทุกคนลองฝึกวาดกัน เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ทุกคนลองฝึกวาดสไตล์หลากหลายรูปแบบนะคะ นี่ก็เป็นถือกระเป๋านะคะ ต่อไปเอ่อกระเป๋า ฝั่งนี้ก็สีคล้ายกันเลยนะคะ แล้วก็ลง นี่นะคะ ระบายสีกระเป๋า ส่วนเสื้อนะคะ เสื้อ เราก็จะลงช่วงผูกนะคะ ผูกโบนะคะ มา เอ่อ ตัดเส้นตรงนี้หน่อยนะคะ แขนนะคะ เริ่มจะเลอะเข้ามานะคะ ครูก็รีบระบายนะคะ ตรงนี้นะคะ ลงคิ้ว จมูก ตัดเส้นทรงผมหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็ระบายช่วงโบนะคะ ที่ผูกมาตัดเส้นให้เข้มขึ้นนะคะ ช่วงโบนะคะ ตรงนี้ก็เน้นแว่นตา กรอบแว่นขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจีบกระโปรงนะคะ จีบกระโปรงผ่า เอ่อ แบบป้ายนะคะ แบบป้ายแล้วก็ลงน้ำหนักให้เข้มขึ้นนะคะ ตัดเส้น ลากเส้นนะคะ ลายกระโปรงเบาๆนะคะ เน้นช่วงถุงน่องนะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ นี่นะคะ เราจะได้ เอ่อ ใส่ แสงเงาของกระเป๋านะคะ ลากเส้นแสงเงากระเป๋า ใส่แสงเงากระเป๋านะคะ สีดำนะคะ ข้างใต้ เน้นถุงเท้านะคะ ให้ ให้เข้มขึ้นเลยนะคะ ตัดเส้นช่วงถุงเท้านะคะ รองเท้า ให้เข้มขึ้น ถุงเท้านะคะ สีดำนะคะ ใส่ครึ่งน่องนะคะ เราก็ระบายสีให้เข้มขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นรองเท้าบูทนะคะ แบบสั้นเราได้ภาพแฟชั่นแล้วนะคะ ต่อไปเรามาใส่ลายนะคะ ลายกระโปรงนะคะ ลงแบบนี้นะคะ ใช้พู่กันปลายแหลมนะคะ แล้วก็ทำเป็นช่องนะคะ ตารางเล็กๆนะคะ นี่ก็เป็นผ้าตะตารางเหมือนกันนะคะ เราก็ลงช่วงลายผ้า ต่อไปเราก็มาใส่แสงเงานะคะ ใช้ พู่กันนะคะ ลง ช่วงรอยยับนะคะ ของเสื้อ เดี๋ยวครูปูลง ดอก ดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบ ลงดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบผ้านะคะ เราก็ลง อันนี้ก็ใช้ สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเข้ม ค่อยๆใส่รายละเอียดนะคะ พู่กันปลายแหลมนะคะ ครูปูใช้ของ Master Art นะคะ รู้สึกว่าปลายแหลมดีมากเลยนะคะ ราคาก็ ย่อมเยาเลยนะคะ เพิ่ง ค้นพบมานะคะ <laughs> พูดแบบค้นพบอีกแล้วนะคะ เหมือนนักวิทยาศาสตร์จะให้ค้นพบอะไรแบบนี้นะ อันนี้ค้นพบอุปกรณ์นะคะ ค้นพบอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้วาด อืม ดูปลายแบบเรียวแหลมมากเลยนะคะ ชอบมากเลยนะคะ ถ้าเกิดปลายเรียวแหลม ทำให้เราซอกซอนนะคะ เหมือนกับการแปรงฟันเลยอย่างอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ ทำให้เรา วาดได้ง่ายขึ้นนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ครูปูก็มา แลเงาให้กับทุกคน แลเงาสีน้ำนะคะ ลากสีน้ำ ให้กับทุกคนนะคะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ